แม่ชีเลิศ แม่ชีเลิศเป็นแม่ชีคนหนึ่งที่มาบวช อยู่บ่อน้ำพระอินทร์ช่วง ประมาณปี 63 ปี 63 ในยุคนั้น แม่ชียังไม่เยอะ 63 หรือ 64 นี่แหละไม่แน่ใจ แม่ชีไม่น่าจะถึง 10 ณ ตอนนั้น แม่ชีเลิศเป็นคนหนึ่งที่อยากเข้าถึงอรหัตผลมาก แม่ชีเลิศเป็นคนที่ขยันมาก เป็นคนที่ทำความเพียรต่อเนื่องมาก <laughs> เดินภาวนาทั้งคืน จะเอาให้บรรลุมรรคผลวันนี้ว่าซั่น เราเริ่มแล้วเราเริ่มเห็นแล้ว แม่เลิศคือบ่กินข้าวโอ้สิเอาให้มันคักมื้อนี้ว่าซั่นสิอดข้าวย่าง เริ่มหลับตาเดิน เอ้าคือบ่มื่นตาย่าง ให้ภายในพาเดินเห็นไหม มันจะออกข้างนอกมันจะมีความคิดแปลกๆตอนเช้าเพื่อนกินข้าวเนี่ย แม่ชีเลิศ เก็บกับข้าวเสร็จเนี่ยแม่ชีเลิศจะมานั่งตากแดด ตากแดดทั้งวันเลยนะ ตากจนถึงช่วงบ่าย ไอ้เราก็ ไปตากแดดทำไมรับพลังงาน จริงๆ อาบน้ำเนี่ยอาบทั้งชุดแม่ชีไม่ถอด นะ จะมีคนแอบดู แล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะเปียกจนแห้งแห้งค่าขี้ง ย่างเขาไกลกันก็บ่ได้เหม็นกุย <laughs> จริงๆ จนก็พยายามนะก็พาทำงานพา ช่วงนั้น มัน เราก็เลยมองว่าพ่อ แม่ชีเลิศนี้ก่อนหรือหลังไอ้แนนไม่แน่ใจ ก่อนเนาะ ก่อน ก็เลยชวนกันทำงานแล้วช่วงนั้นก็เลยพาไปดกหญ้าส้นพระ นะ ไปถอนหญ้า เพราะพระภาคของเขียวไม่ได้ ก็แม่ชีก็เลยไปช่วยกัน ไปถอนหญ้าอยู่ได้ประมาณ3 วัน วันที่3แม่ชีเลิศหลับตาเดินถือดอกไม้หลับตาเดินเนนโทรมา แม่เจิ้นไปนั่งเบิงแม่ชีเลิศเนี่ยหลับตายางออกไปนอกวัดแล้วอาจารย์ ไอ้เฮาก็อยู่เทิงกุดแล่นออกไป สิไปใส่ไปนั่งพ่ออยู่กลางป่าเด้ คือหลับตาเนี่ยเดินไปเลย มีดอกไม้อันหนึ่งพนมมือแล้วก็เดิน เราก็เลยถามจะไปไหน ไปก่อนกลับมาก่อน ก็เลยเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์จะไม่ยอมขึ้น นะ จะไปคลอดลูก ฮะ <laughs> ไปท้องย่ำไหนเขาก็เลยว่า พระถอดจิตมาข่มขืนว่าสั้น แม่นบ่ข่มขืน ผู้เดียวคือสิพ่อท้องได้เขาก็แย่เล่าเนาะบัดเราก็หัว นะ พอเราหัวแล้วก็เลยเราก็เลยย่อมขึ้นรถมานำ ก็เลยมานั่งสอกัน มานั่งถามกันว่ามันเป็นยังไง พูดได้ไหมหลวงตาพูดอยู่หรอกเนาะ คนที่ถอดจิตมาคือครูบาโย่ง <laughs> แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือแม่ชีเป็นคนเล่าฝ่ายเดียวนะ เห็นกำลังของความคิดไหม จนมันก่อเรื่องขึ้นมาสร้างเรื่องขึ้นมาจนคิดว่าเป็นจริงๆเนี่ยสมถะ ที่ขาดสติ เนี่ย ไอ้เรานั่งคุยกันแล้วเราขำทำอะไรไม่ถูกก็เลยโทร บอกหลวงตา หลวงตาค่ะลงมาเบิงจักข้าว หลวงตาก็เลยลงมาขี่รถลงมาเอามันเป็นอย่าง <laughs> เราสิไปคลอดลูกค่ะ แล้วพอหลวงตาลงมาหลวงตานั่งอยู่มอไซค์อยู่รถมันเป็นกุฏิ หลวงตาดีใจไหมจะได้หลานแล้ว <laughs>
แม่ชีเลิศถามหลวงตา
ว่าแบบหน้าตาเฉยได้ แล้วช่วงนั้นก็ ไม่ได้นอนนะเฝ้ากัน เห็นไฟไม่ได้ เห็นไฟจะเดินไปรับพลังทำท่าอย่างนี้ด้วยนะ เก็บเชือกเก็บอุปกรณ์ทุกอย่าง แป๊บหนึ่งจะฆ่าตัวตาย มันเป็นความคิดที่แบบ สลับกันไปสลับกันมา มันเลยได้เฝ้ากันทั้งคืน ถ้าเราอยู่กับคนวิปลาสอย่างเงี้ยเราจะเห็นกำลังของความคิดสิ่งที่เราเห็นเลย คือเราเห็นเลยว่าแป๊บหนึ่งเป็นอย่างเงี้ย เหมือนตอนไอ้แนนเนี่ยแป๊บหนึ่งเป็นฤาษีแป๊บหนึ่งเป็นพระแป๊บหนึ่งเป็นคือมันเป็นจริงๆความคิดอะไรขึ้นมามันเป็นเลยอะ แต่ตอนเนี้ยพอเรามีสติอยู่บ้างเห็นไหมเรายังยับยั้ง สมมุติมึง เปี้ยวความคิดพอใจท็อปปุ๊บมึงจะเต้นกระโจนเข้าไปเลยอย่างเงี้ย คือมันไม่มีตัวเบรกมันไม่เห็นมันทำตามอาการนั้นเลย เนี่ย คิดดูสิทีเนี้ยว่ามันน่ากลัวไหม เหมือนความคิดอะไรที่มันคิดขึ้นมามันเอาตัวนั้น เป็นเลยอ่ะ มันจะชวนฆ่าตัวตายมันจะชวนทำร้ายตัวเองมันจะชวนเดินแป๊บหนึ่งมีคนสั่ง เดินถอยหน้าถอยหลังเนี่ย โอ้โห อยู่กับคนที่เป็นอย่างเงี้ย โอ้เราก็ได้เรียนรู้จากเขาเหมือนกันนะ อย่างแนนเนี่ย ไม่กินข้าวเป็นเดือน ไม่นอนเป็นเดือน อยู่ได้ยังไง ไม่นอนด้วยนะที่สำคัญเนี่ย คนเฝ้าเนี่ยจะตายก่อนเห็นไหม มันมีกำลังอ่ะ มันมีกำลังเหมือนกัน ในฝั่งนั้น แม้แต่เราฝึกสติสังเกตไหมช่วงสติมีกำลังใหม่ๆมันไม่นอน มันอันเดียวกันเลยแต่มันคนละฝั่ง
คราวนี้เราจะพลิกให้มันมาถูกฝั่ง
ไม่มีทาง ถ้ามึงได้เป็นไปตรงนั้นแล้วยากมากๆเหมือนมึงจมลงไปในทรายดูดเลยแหละมันจะดูดมึงลงไปเรื่อยๆจมลงไปในกระแสลงไปเรื่อยๆแค่อาศัยแค่ให้ปกติยังยาก กำลังฌานตัวเนี้ย มันไม่ได้ประกอบด้วยสตินะ มันเอานิมิตขึ้นมาแล้วมันเชื่อในสิ่งนั้นเลย อย่างช่วงที่ครูประสิทธิ์เนี่ยเป็นเนี่ยโอ้โห พอเราพูดกันฟังกันอย่างเงี้ยเชื่อไหมมันเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ในขณะที่เป็นไม่ตลกเลย น่ากลัว อย่างนั่งอยู่กับเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยอยู่บางทีเนี่ยตีตัวเอง ครูประสิทธิ์เนี่ยมีใครอยู่ช่วงนั้น ย่ายจงซีนี่มาใหม่ๆไปมาบวชเหลืองเขาก็มองยาน เป็น ของจริงเนี่ยน่ากลัว
แม่ชีเจิ้นคะแล้วอย่างนักภาวนาที่ฝึกใหม่อย่างเงี้ยเราควรภาวนายังไงเพื่อไม่ให้มันหลงมาทางนี้
ศีลสมาธิปัญญาอย่าลืมทาง ทานศีลภาวนา สติ ถ้ามีสติอยู่เห็นอยู่ไม่มีทางเป็น ทำไมถึงคนปกติทำไมไม่ตีตัวเองล่ะ ทำไมไม่ตบตัวเองเนี่ยเป็นห้อยฝ่ามือหานิ้ว ทำไมถึงกล้าตี ทำไมถึงกล้าจะฆ่าตัวตายได้ล่ะ โอ้โหมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเรานะอะไรนะอาจารย์
ที่แม่เจิ้นเคยบอกว่าคืออย่างทานเนี่ยสำคัญด้วยว่ามันจะเป็น ถ้าเกิดว่ามันเจริญเป็นกำลังสมาธิตัวนี้มันจะเป็นสัมมาสมาธิ
มันประกอบด้วยปัญญา อะไรก็ตามถ้าไม่ได้ไปทำที่ไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาไม่ได้ประกอบด้วยความรู้สึกตัว มันก็ยังไม่ได้เป็นกุศล มันเลยไม่ ได้เป็นไปเพื่อที่จะให้เข้าถึงอีกสิ่งหนึ่งที่จะให้เห็นตามความเป็นจริงได้มันก็ยังทำไปด้วยความยึดถืออยู่ดี เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามถึงบอกว่าให้ทำทิ้ง ทำเพื่อสร้างนิสัยทำเพื่อทำเป็นหน้าที่ทำเพื่อเรียนรู้ แต่เมื่อใดที่เราทำสิ่งนี้เพื่อที่จะเอาสิ่งนี้ มันยังไม่เป็นกุศล
มันเป็นในลักษณะตัณหานำอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ แต่มันจะเป็นการค่อยๆเรียนรู้ ทำไปเถอะเพราะปัญญาตัวเนี้ยให้กันไม่ได้ สอนกันไม่ได้ ใครไม่รู้อ่ะเปียวพระพุทธเจ้าสอน ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมา 2,000 กว่าปี ครูบาอาจารย์สอนมาแค่ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย ตั้งแต่เกิดจนป่านนี้ ตั้งแต่คำที่เราได้ยินกอกหูกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราไปจับเอาตรงไหนคำสอน เนี่ย ถ้าเรารู้แล้วว่านี่คือวิธี นี่คือทาง ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนี่คือทาง เราทำเหตุตรงเนี้ยเต็มที่หรือยัง หรือเราอยากเอาแต่ผลที่เกิดแบบมันมาจากเหตุ ไม่ได้เกิดจากความอยาก ถ้าเอาความอยากนำเอาตัณหานำความอยากตัวเนี้ยมันจะพลิกไปอีกอย่างนึง เหมือนเราเอาความเป็นนี่แหละเป็นพระอรหันต์เนี่ย เราก็เลยได้เป็นซะ
เป็นบ้า
ส่วนใหญ่ก็เลยได้เป็นบ้า เพราะมันเป็นไง แต่ความคำว่าอรหันต์อรหันตะเนี่ย นิโรธนี่คือดับ ดับอรหันต์ไม่มีไม่เป็น ไม่มี แล้วมันจะเป็นได้ยังไง เอาชื่อของความไม่มีใส่คำนี้ลงไป มันเป็นชื่อเรียกในความไม่มีเป็นอนัตตา แต่เราจะเรียนรู้ในตอนนี้สังเกตไหมเรารู้สึกว่ามันมีความมีเราอยู่มันมีเราอยู่ มีมึงก็เลยมีลูก มีบ้านมีครอบครัวมีนั่นมีนี่เพราะมีมึงไง แต่ถ้าความรู้สึกที่มึงไม่มีมึงล่ะ สิ่งที่เอื้อจากมึงจะมีไหม ความรู้สึกมันไม่มีเพราะมันเห็นตามจริงแต่มันก็มีโดยสมมุติ แต่เมื่อใดที่มึงเรียนรู้ในสมมุตินี่แหละเรียนรู้ในขันธ์เนี่ยในการทำงานของขันธ์ สว่างมา ไม่ได้ไปไล่ความมืดนะ สว่างมาเนี่ยมืดหายไปเอง เนี่ย นี่แหละคือความรู้แจ้ง พัฒนาตัวเนี้ยขึ้นมาศีลสมาธิปัญญาพัฒนากำลังตัวเนี้ยขึ้นมามันเป็นธรรมชาติตัวหนึ่ง มันไม่ได้แยกหรอกไม่ได้แยกชื่อ แต่ทำไปเรื่อยๆ